เพราะอย่างไอ้อดีตนะครับหลวงตาทั้งดีและไม่ดีนะเขาบอกว่าบางทีมันก็ไม่ได้อยากจะนึกนะมันมาของมันเองเนี่ย
ไม่ต้องไปนึกหรอกเห็นมันก็มาแล้ว
คล้ายๆก็มาเลย
อย่าลืมกรรมนี่นะกรรมเนี่ยเราเราไม่ได้สังเกตกันนั่นเอง
ไว
มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย มนุษย์ในอดีตกับมนุษย์ในปัจจุบันต่างกันตรงไหนทุก ไม่ได้ต่างเลย มันมาตรงนี้แหละ เหมือนผัวเมียด่ากันน่ะลองด่าดิมาเลยวูบ ใช่ไหมเนี่ยที่บันทึกไว้เพราะนั้นเราไม่ได้สังเกต ถ้าคนสังเกตต้องพิจารณาบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ เนี่ยมันเริ่มกรรมเริ่มมาแล้วเนี่ย รับมาเนี่ย เมื่อกี้นี่แหละรับมาเนี่ย
ครับ
เพราะมนุษย์ในอดีตปัจจุบันอนาคตไม่ต่างกัน กิเลสตัณหาอุปทานรูปรสกลิ่นเสียงอะไรพวกนี้ ไม่ต่างกันเลย ใช่ไหมปานาสินากาเมมุสาสุลานั่นแหละ ศีลห้านั่นแหละ
ครับ
มันเห็นทั่วไปไง มันเห็นมันก็มาแล้ว เหมือนตุ๊กกินก๋วยเตี๋ยวกินปั๊บเนี่ยรู้รู้เลย โอ้ร้านนี้สู้ร้านนู้นไม่ได้ใช่ไหมย้อนอดีตแล้ว
อืม
ปัจจุบันมันย้อนนะ ถ้าเราจะปิด ปัจจุบันนะ ปิด ตาหูจมูกนี่ก็ต้องอยู่ในกรรมฐาน ต้องอยู่กับกรรมฐาน อยู่กับการสวดมนต์ภาวนา มันดึงไปก็กลับมานะ ถ้าไม่กลับมันก็ยาวไง
ครับ
คลื่นมันยาวไง
หลวงตาถึงบอกให้เอาจิตเราเนี่ยไปอยู่ในคลื่น
ใช่ เนี่ยคือหลวงปู่ไง มองภาพท่านที่ก็พระองค์ใหญ่ๆเนี่ย โอ้หลวงพ่อยิ้มยิ้มหลวงพ่อยิ้มยิ้มนะ
อ๋อ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะยิ้มนะ
เหมือนอย่างเวลาที่เราคิดมากหรือมีเรื่องกังวลเราก็หยิบพระขึ้นมามองเนี่ยหลวงตา
ใช่ ถูก
มันก็เปลี่ยนอารมณ์เราไปขณะนั้นไปเลยนะ
ใช่ อย่าลืมนะหลวงพ่อนะสามตัวนะนวดหน้าประมาณนี้ ได้ไม่ได้ก็แล้วไปนะ
ครับ แล้วเราสามารถบ่นความทุกข์หรือพรรณนาเรื่องราวของเราให้กับพระฟังได้ไหมครับหลวงตา
โอ้ แน่นอนนะบน จริง
อ๋อ
มันมีหลายคนในอดีตนะพูดถึงเวลาเขาผิดหวังอะไรเนี่ยเขาจะไปโบสถ์ วิหาร พระองค์ใหญ่ๆ ไปกราบแล้วก็ไปมองน้ำตาไหลมันคิด ย้อนไปคิดย้อนมามองภาพบ่อยๆ ทีนี้มองหลาย คนเป็นทุกข์มันต้องมองเป็น เป็นชั่วโมงใช่ไหมล่ะบรรยายทุกข์บรรยายไปบรรยายมาเพราะบรรยายหมดแล้ว ทีนี้ กระแสของท่านน่ะ เป็นคลื่น คลื่นรวม รวมบารมีท่าน เป็นสื่อ ท่านมีโลกธรรม มีทั้งโลกและมีธรรมก่อนท่านจะเป็นผู้เจ้าท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยท่านมีทุกเรื่องอ่ะ รู้สึก มองนานๆรู้สึกแล้วความทุกข์เริ่มเบาเบาเริ่มคิดออกแล้วจะแก้ปัญหายังไง มีหลายคนนะ เพราะนั้น การสร้างพระ มันจึงมีอานิสงส์เยอะมากนะ ทำให้คนบรรเทาทุกข์ได้
ครับ
เรื่องจริงนะ เพราะเราเคย เคยแล้วสมัยเด็กๆเวลามีทุกข์เราก็ไปหาพระ ไปมองพระ ใช่ไหม เราก็คลายทุกข์ได้
อันนี้คือประโยชน์ของการสร้างรูปลักษณ์ครับ
ใช่ จริงๆเราสร้างนะเราสร้างทั้งรูปและนาม
ครับ
ที่เราสวดมนต์นะมันก็ไปตามรูปที่เราสร้าง ที่หลวงพ่อสร้าง ทุกอย่างมันเกิดจากมนุษย์
ครับ
ถึงมนุษย์มีรูปมีนาม ท่านมีรูปก็จริงอะ แต่รูปท่านไม่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเฉพาะนามธรรม ใช่ไหมคือบารมีท่านนะคือกรรมท่านนะ มันเป็นสื่อบารมีท่านรูปทุกรูปอะ เหมือนรูปเราเนี่ย ถ่ายไปกี่ กี่พันกี่หมื่นรูปมันก็เป็นสื่อของกรรมเราแหละใช่ไหม ถ้าเราฝึกในศาสตร์หลวงปู่นะเราเห็นรูปมันเราก็รู้แล้ว คนนี้ มันเป็นภาพซ้อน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 ด้วยนะ
ครับ
มันสุดยอดเลยนะ
อย่างรูปเรานะครับหลวงตา ถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อตอนรูปเราเมื่อตอนสิบปีที่แล้วเงี้ยครับ กับรูปเราตอนปัจจุบันเงี้ยครับ กรรมมันมันมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูก แต่มันอยู่ในรูปเราตั้งแต่เล็กยันทุกวันเนี้ย
แต่มันก็คือเรา
ใช่เพราะเราบันทึกไว้มันก็เป็นความรู้สึกเป็นภาพ ที่เราทำไว้ ไม่เห็นหมอดูที่เขาดูอ่ะ เขาทำไมรู้อ่ะ เขารู้จากเราเลยเขายังรู้เลยว่าเราเกิดมายังไงยังไง อดีตเขาดูได้นะตุ แต่น่าเสียดายพวกหมอพวกเนี้ยถ้าฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย มีประโยชน์มหาศาลนะสามารถดึงคน จาก จากปกติเป็นคนเข้าใจเรื่องธรรมะได้เลย
ครับ การบอกต่อให้คนมาสวดมนต์ภาวนาเนี่ยครับหลวงตา อานิสงส์มันไกลขนาดนั้นเลยนะครับ
โอ้โห ทุก เนี่ยตู้มาสร้างตรงนี้นะ
ครับ
คนมาสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆกี่วันกี่เดือนกี่ปีเรื่อยๆจนพังเนี่ยนะ คนที่เข้าใจ มีเยอะ
โอ้
ทุกเข้าใจคนเดียวเนี่ยนะ
ครับ
ในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเข้าข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีประโยชน์
อืม
มาก กับมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย เหมือนตุ๊กเข้าใจนี่นะ
ครับ
ไม่ใช่ชาติเดียวด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่นะ ตามไปทุกภพทุกชาตินะ จนกว่าตัวจะไม่เกิดนะนะ
และเหตุก็มาจากหลวงตา
เหตุมาจากหลวงปู่
โอ้โห
เหตุมาจากหลวงตาเหตุมาจากตุเหตุมาจากคนอื่นที่ตุสอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นเหตุไปเรื่อยๆคือการเวียนว่ายตายเกิดไง
อืม
ใช่ไหม
ตัวเราเป็นเหตุ
ใช่
ที่ว่าจะเป็น
จนกว่าเราจะไม่เกิด
ครับ
เราไม่เกิดก็จบแล้วนะแต่สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยมันยาวไปอีกนะ
อืม
เขาเรียกว่าหน่อหน่อพุทธภูมิ
ครับ
หน่อปัจเจกภูมิ หน่อสาวกภูมิ
อืม
ถ้าไม่มีหน่อก็จบแล้วไม่มี
มันก็ขาดช่วงขาดตอนไป
ตายแล้ว ตายเลยไม่มีหน่อ
อืม เขาบอกว่าอย่างอย่างแค่ ญาติธรรมนะที่เขาไปแนะนำเพื่อน หรือหมู่พวกครอบครัวให้สวดมนต์ได้นะครับอันนี้ก็มีอานิสงส์เยอะแล้ว
โอ้โหมีประโยชน์ พอเขาทำเขาก็มีประโยชน์เขาแล้วล่ะพอเขาทำนานๆเนี่ยสักไม่หยุดเนี่ยเขารู้แล้วมีประโยชน์
ครับ อืม
ถ้ามีประโยชน์นะเขาจะทำไม่เอา
ครับ
ทำเนี่ย
คืออย่างเพื่อนเขามีความทุกข์อยู่แล้วไปแนะนำให้สวดมนต์พอเพื่อนเขามีชีวิตดีขึ้นเพื่อนคนนั้นก็ไปบอกต่ออีกคนอื่นคนอื่นมันก็กระจายกระจายไปเรื่อย
ใช่ ใช่ ถูก เพราะสิ่งที่หลวงพ่อท่านให้ เรา ทำเนี่ย
ๆครับ
มันมีอยู่ในโลกนี้แล้วไง มีอยู่แล้ว ไม่ได้สูญไปไหนเลย ยิ่งจักรพรรดิเนี่ยโอ้โห เพิ่มขึ้นทุกวินาที ตราบใดที่ยังมีคนปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไงก็พระพุทธเจ้ามาจากมนุษย์อย่างเรานี่ไง เป็นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้อีกอะก็ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยเอาไปแต่ความรู้สึกคือไม่เกิดอย่างนี้ กับบริวารทั้งหมดเพราะฉะนั้นโลกนี้มันไม่ใช่ของใครเนี่ย ใช่ไหมของมนุษย์ทุกคนเพราะนั้น ยุคนี้เนี่ยการบริหารชีวิตคือเราหวังโลกแค่นั้นเอง
ครับ
โลกในโรคระบาดเนี่ยมันมาจากอารมณ์มาจากอาหาร มาจากน้ำมาจากลมหายใจ
ครับ
มาจากอารมณ์ตัวเอง
อ๋อ
มาจากสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
ระวังไง
ต้องระวังตัวเองนะครับ
ใช่
ระวังใจตัวเองนะ
ถูก
อืม
ถ้าเป็นแล้วมันทุกข์ไม่เอา
ครับ
ทุกข์มากเลย กังวล ไม่ไม่มีใคร อยาก ตายหรอก แต่ถ้ารู้จริงๆก็ไม่กลัวอีกแล้วแหละ เพราะยังไงก็ตายไง ใช่ เราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ด้วย จริงไหม
ครับ
แต่ตายแน่นอน
แต่แต่คนเราชอบคิดว่าเรายังไม่ตายนะหลวงตา
ตายยังไงก็ตายเห็นหลังไว้ไว้ก็ตายบางคนนะ กรรมนะ ถ้ามันมาไม่ได้บอกใครนะก็บอกมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายนะ
ครับ
ถ้าเราอยู่กับพุทธมนต์นะสายใยกับท่านกับเราอยู่เป็น คลื่นเดียวกันล่ะ
อืม
ตู้จะเอากี่ปีก็ได้ในอนาคตนะ
ครับ
<laughs> ยืดอายุยังได้เลย
อืม
อย่างน้อยๆก็แก่ช้าเรา
ครับ
อืม โรคน้อยอายุยืนน่ะที่เห็นเห็นนะ
อย่างพวกอุบัติเหตุนะครับหลวงตาอย่างเช่นว่าเราขับรถอยู่เฉยๆไงครับแล้วก็มีคนอื่นขับรถมาชน เราทำให้เราเสียชีวิตอย่างเงี้ยครับ
ปัจจุบัน บางทีไม่ใช่อดีต
อ๋อปัจจุบัน
ปัจจุบันในยุคปัจจุบันเนี่ย บางบางครั้งไม่ใช่บางครั้งเป็นจากอดีต
ครับ
มันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกในโลกเนี้ย
ไม่บังเอิญนะครับ
ไม่มีไม่มีอะ
อืม
มันไม่มีเหตุบังเอิญ เป็นเพราะเขาหรือเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะสองคน
อืมมีกรรมส่งผล
ประมาณนั้นนะ
แล้วการที่คนที่ทำการที่คนเราจะตายเร็วหรือตายช้านะครับหลวงตามันมีปัจจัยอะไรบ้างครับ
ถ้าตายเร็วหน่อยก็ โดยกรรม ถ้า คนที่ทำกรรมไม่ดี อันนั้นนะกรรมตัดรอน
ครับ
กรรมตัดรอนคือคนที่ มีปัญหากับผู้มีพระคุณนะ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
พวกที่พ่อแม่บิดามารดาอะไรพวกนี้ พวกนี้จะตายก่อนกำหนด
แล้วการที่คนเราอายุยืนเขาบอกว่าเป็นคนที่มีบุญเยอะจริงไหมครับหลวงตา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนที่ฝึก
คนที่ฝึก
บางทีคนที่มีบุญก็ก็ว่าได้
อ๋อ
แต่ถ้าอยากอายุยืนนะฝึกเนี่ยก็อายุยืน
ครับ
ฝึกกรรมฐานในพุทธศาสตร์เนี่ยจะเอาอายุกี่ร้อยกี่พันปีก็ได้นะ
อืม
อย่างตู้จะเอาก็ได้ แต่ตอนนี้ต้อง ใช้ ต้องเอาจริงละอย่างน้อยสิบยี่สิบปีเอาจริงไหม ไหวไหม สิบยี่สิบปีเนี่ยไหวไหมล่ะ เออ
ครับ
มานั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
อืม
เราจะอยู่วิเวกแล้วนะอยู่ในป่านี่ก็ได้เนี่ยมาอยู่ในป่าเนี่ย เดี๋ยวให้ตูนิวเขาส่งข้าว
<laughs>
ปีแรก
ครับ
ปีแรกปีสองปีสามปีสี่ปีห้าเนี่ยป่านี่ต้องเสียลาบแล้วคนจะมา มาหาตู้
ครับ
ใช่ไหมเออทีนี้ตู้เดินตู้ย่างตู้อะไรก็จะ ดูเป็นหวยแล้วล่ะบางคนน่ะ ยกนิ้วก็ไม่ได้แล้วนี่หนึ่งแน่นอนหรืออะไรประมาณนี้
ครับ อืม
<laughs> นี่เป็นผู้ที่มีประโยชน์นะ <laughs> อยากมีประโยชน์ไหมล่ะ นะตัวนิวเนี่ยว่างๆไหมเนี่ยป่าเนี่ยเขาไม่ว่าอะไรหรอก เพื่อประโยชน์นะ
ครับ
เพื่อประโยชน์ของคนแถวนี้
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหน
เอาไหมทุก
ๆใหม่ๆแล้วควรจะต้องเข้าไปอยู่วิเวกก่อนใช่ไหมครับหลวงตา
จริงๆนะน่าอยู่นะ
อืม
แล้วจะรู้ว่าความสงบมันเป็นยังไงไง
อ๋อ ความฟุ้งซ่านในใจเป็นยังไง
เออแต่ <laughs> ใหม่ๆมันโอ้โห จะรอดไม่รอดไหมเนี่ย
เพราะเรามาจากความวุ่นวายอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
มันต้องไปเข้าไปอยู่ในความสงบบ้าง
นี่แล้วเย็นด้วยนะในป่าเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมตัววิวเย็นมากเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ย เรารู้สึกว่าวิญญาณเนี่ยนะ มีวิญญาณด้วยนะ แต่วิญญาณแถวนี้วิญญาณดีอยู่แล้ว
ครับ
ทุกสังเกตเลยบอกว่า ในโลกเนี่ยแถบทางเหนือเนี่ยตรงไหนที่มนุษย์ไม่เข้าไปเนี่ยมักจะมีเมืองอะไรซ้อนอยู่
ครับ
สังเกตไหม เหมือนกับ ที่อะไรอะ วัดป่าเราอะ วัดป่าสัมปตองอะนะแถบนั้นทำไมไม่มีบ้านคน คนเข้าไปอยู่ไม่ได้ มันจะไปซ้อนควบคุมเขาไม่ได้ไงมันเป็นเมืองลับแลมั่งเป็นเมืองอะไรนั่นน่ะอยู่แถวนั้นน่ะ ทุกไปเห็นเวลาสวดมันจะรู้ นี่เหมือนกันเนี่ย
บ้านคนไม่ค่อยมี
ลองไปอยู่ดิ
ครับได้
เพราะนั้นเขาถึงเก็บไว้ไง
เก็บไว้เพื่อ
ไม่ได้เก็บไม่ไกลมีใครกล้าอยู่อะ
ครับ
ไม่เคยไม่ได้พาไป วันหลังจะพาไป เมืองกาญ ที่อะไรนะอำเภอ เหล่าขวัญ
อำเภอเหล่าขวัญ
ใช่ ไม่ได้เข้าไปนานแล้ว
ครับ
แม่นางหัวเรือเนี่ย
อืม
แถวนั้นเป็นหย่อมเลยอะ เป็นป่าหมดเลยตุ ข้างๆเป็นทุ่งนาหมดเลย ลองเหยียบเข้าไปเนี่ย สมัยแรกแม้แต่ควายมันยังตายเลยอะ เข้าไปในนั้นน่ะ พระยังไปม่องอยู่นั้นองค์หนึ่งนะตกสุดท้ายเลยอะ
ครับ
ปีที่หลวงตาไปนะที่เหล่าขวัญนะนะ พระเข้าไปนะมันมีศาลเขาอยู่นะนะ แล้วเป็นป่าทึบเลยรอบนึง มันก็เหมือนคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ข้างในเป็นศาลข้างนอกเป็นทุ่งนาหมดเลย ไม่มีใครกล้าไปถางนะ เสร็จทุกราย ลองเงี้ยนขนาดไหนอะ โอ้โหไปสวด ชอบไปเมื่อก่อนเนี่ยชอบไป สัมผัสกับแม่นางนั่นนะ แม่นางมีสมบัติอยู่ในนั้น มีทองมีเทิงมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย หนีหนีสงครามแล้วเอามาทองทิ้งไว้ไงอยากได้ไหม พอบอกทองอยากได้ก็ไปเสร็จเลย